ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์นะคะ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้อยู่ในช่องของตัวเองนะคะ เป็นช่องของพี่สาวพิมพ์เอง ให้เขาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อพลอยนะคะ เป็นพี่สาวของพิมพ์เลยนะคะ วันนี้อยากจะมาบอก4 trick ดีๆนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มนิสัยรักการอ่านต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพลอยเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลย บวกกับอ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะเรามีความกลัวเนาะเราเป็นเด็กไทยเราเรียนโรงเรียนไทยมาตลอดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคงอ่านหนังสือใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนาๆอย่างเงี้ยเราคงอ่านไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นไงโอ้โห คงจะยากมากๆนะคะ คงอ่านไม่ได้อ่านไม่เข้าใจแน่นอนจากเด็กที่กลัวว่าฉันจะอ่านไม่รู้เรื่อง ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษทำยังไงถึงเป็นเด็กที่รักการอ่านแล้วก็ตั้งเป้าหมายในการอ่านหนังสือเนี่ยเยอะมากๆ trick แรกนะคะก่อนอื่นเลย จากคนที่ชอบบอกตัวเองว่าฉันไม่ชอบอ่านหนังสือ ให้เราเปลี่ยน mindset ของเราเป็นฉันเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยน mindset ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามองร้านหนังสือเนี่ยน่าเข้ามากยิ่งขึ้น แต่สำหรับคนที่มี limiting belief เนาะมีความเชื่อว่าโอ๊ยฉันอ่านไม่ออกหรอกฉันไม่ชอบหรอกเมื่อเราคิดอย่างเงี้ยย้ำๆซ้ำๆไป เราจะไม่มีวันที่จะได้พัฒนาตัวเองนะคะในสิ่งที่เราอยากจะทำให้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลย mindset ต้องเปลี่ยนนะคะ อย่างที่2ค่ะ เมื่อเราเนี่ยมี mindset ที่เปลี่ยนไปว่าโอเค ฉันจะอ่านหนังสือนะ ฉันไม่ใช่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือนะ ฉันจะต้องอ่านหนังสือให้ได้นะ เมื่อเรามี mindset นั้นแล้ว อย่างที่ 2 ที่ต้องทำค่ะ ก็คือว่าเราจะต้องเริ่มจากหนังสือที่อ่านง่ายก่อนนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเลยเนี่ยมันน่าจะยากไป ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น เราก็เลยเริ่มจากการอ่านหนังสือการ์ตูนก่อน หนังสือที่มีภาพเยอะๆนะคะ ซื้อหนังสือการ์ตูนมาเลยนะ เป็นช่อง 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 มีตัวอักษรนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเลือกซื้อการ์ตูนภาษาอังกฤษ แล้วก็เอ้ยอ่านไปรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็อ่านจบนะ เพราะว่ามันมีภาพด้วย เราไม่เข้าใจเราก็แบบ imagine เอาว่าเอ้ยมันน่าจะแปลว่าแบบนี้ หนังสือการ์ตูนพวกนั้นเนี่ยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษในรูปแบบอื่นๆ พอเราอ่านจากหนังสือที่เป็นการ์ตูนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะขยับอ่านหนังสือที่เป็น text แล้วเนี่ยก็ให้เริ่มจากหนังสือที่เป็น textbook ที่มีตัวรูปภาพมากกว่าตัวอักษร หนังสือแนวเนี้ยเห็นไหมพอมันมีตัวรูปภาพเยอะๆ หรือว่าตัวหนังสือที่มันสวยงาม มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสนุกกับการอ่าน เราอยากที่จะเปิดไปหน้าต่อไป เพราะมันมีรูปภาพให้เราด้วย มันมี visual ที่สวยงามไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเริ่มการอ่านหนังสือเหล่านี้ก่อน อย่าลืมนะคะ เริ่มจากการอ่านหนังสือการ์ตูนที่มีรูปภาพ ขยับเพิ่มขึ้นไปอ่านหนังสือที่มีตัวอักษรเยอะๆ ว่ามีรูปภาพที่เยอะเหมือนกัน อันดับ 3 ค่ะ เมื่อเราเริ่มอัปเกรดตัวเองแล้วใช่ไหมพอเราเริ่มอ่านหนังสือไปแล้ว เราอาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราชอบอะไร ชอบหนังสือประเภทไหนนะอย่างเช่น ในส่วนตัวพลอยเนี่ยเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับแนวพัฒนาตัวเองนะคะ เราก็เริ่มไปดูว่าเอ้ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะเราก็เริ่มไปอ่าน biography หรือว่าหนังสือที่เป็นชีวประวัติของเขา ถ้าเราชอบใครเราอยากเก่งแบบใครเราก็อ่านหนังสือของเขา รู้แล้วว่าโอเค ตัวเองชอบอ่านหนังสือประเภทนี้นะ ชีวประวัตินะเราก็เลือกแต่อ่านแต่คนที่เราชอบเท่านั้นอีลอน มัสก์เนี่ยรักมากไม่นอกใจนะคะ มีหลายเล่มมากสำหรับอีลอน มัสก์นะคะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากรู้จักเขาแบบจริงๆนะ อันนี้อย่างที่ สีค่ะ เวลาที่คนเราเนี่ยเขาซื้อหนังสือกันมาแล้วเนาะหลาย ๆ ครั้งนะคะ ซื้อได้มี motivation ในการซื้อแบบว่าโอ้ยอยากจะซื้อมาเก็บจังเลย อยากได้หนังสือเยอะ ๆ แต่พอซื้อมาแล้วเป็นไง เฮ้ย ไม่ได้อ่าน บางคนเข้าร้านหนังสือทีนึงซื้อมา 10 เล่ม 20 เล่ม แต่เป็นไงคะ 2 เดือนผ่านไป 10 เล่มนั้นก็ยังอยู่บน shelf ที่ไม่เคยได้เอาออกมาอ่านเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องซื้อหนังสือมาแล้วทำยังไงถึงจะบังคับตัวเองให้อ่านได้ อย่างแรกเลยนะ ตัวพลอยเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบมากๆเลยในการขีดเขียนอะไรลงไปในหนังสือนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราอ่านอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะได้ความรู้ต่างๆออกมาใช่ไหมแต่บางทีมันจะลืม เราก็เลยจะทำการเขียนลงไปเลย ขีดไฮไลท์เหมือนการเรียนหนังสือเลยนะคะ อะไรที่ชอบอะไรที่โดนใจเราจะเขียนลงไปไฮไลท์ลงไป ซึ่งเนี่ยหนังสือทุกเล่มที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มีรอยขีดเขียนทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่สองค่ะ คือเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอะอยากอ่านหนังสือให้มันจบ ทำยังไงให้มันจบ บางทีหนังสือเล่มหนามากเลย เราจะเขียนตรงนี้เลยค่ะ เราจะเขียนหน้าแรกของหนังสือเลยเนาะ อ่ะ แอบเขินนิดนึงว่า I got this book on August 21st 2016 นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยพลอยจะเขียนลงไปว่าหนังสือเล่มนี้เราเริ่มอ่านวันที่เท่าไหร่ วันที่เริ่มต้นอ่านกับวันที่อ่านจบเนี่ย มันจะทำให้เราภูมิใจนะ อย่างหนังสือบางเล่มที่โหหนามากๆเลย รู้สึกว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะอ่านจบนะคะ พอเราเขียนไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะว่าโอ๊ยเล่มนี้ฉันใช้เวลาอ่าน 6 เดือนนะ เล่มนี้ฉันใช้เวลาอ่านแค่ 2 เดือนเองนะคะ หรือว่าเล่มนี้เนี่ยฉันใช้เวลาอ่านแค่ 2 อาทิตย์นะอย่างนี้นะคะ คนที่สนใจเนี่ยอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเริ่มต้นนิสัยรักการอ่านเนี่ย
อือฮึ อืม
มาดูช่องนี้เราจะทำการรีวิวหนังสือ หรือว่าบอกทริคดีๆในการที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนรักการอ่านได้
อืม ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ แน่นอนว่าพิมพ์แนะนำแล้วนะคะ ไม่ใช่มาอวยเพราะว่าเป็นพี่ตัวเองนะคะ แต่ว่าติดตามเถอะคิดว่า channel นี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนจริงๆ โอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย